กินไข่ทุกวันดีจริงหรือ ประโยชน์หรือโทษกันแน่ ฟังให้จบสำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ออกกำลังกายหนัก กินไข่ดีแน่นอน แต่ถ้าเรากินเยอะไปล่ะ อาจเกิดคอเลสเตอรอลสูง เสี่ยงไตทำงานหนักท้องอืดขาดสมดุลอาหาร ดังนั้นการกินไข่วันละ หนึ่งถึงสอง ฟอง ปรุงให้ถูกวิธีและกินอาหารหลักครบ ห้า หมู่ เหมาะสมต่อร่างกายที่สุด รู้ไหมว่าไข่คือซุปเปอร์ฟู้ดราคาหลักหน่วย ที่ประโยชน์หลักล้าน โปรตีนสูง ย่อยง่าย ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ เสริมภูมิคุ้มกัน และทำให้อิ่มนาน เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่กำลังเติบโต ผู้ใหญ่ที่ต้องการพลังงาน และผู้สูงอายุที่ต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อ ในไข่แดงมีโคลีนบำรุงสมองและความจำ มีสารลูทีนและซีเซนทีนที่ดีต่อสายตา กินในปริมาณที่เหมาะสม ไขมันดีในไข่สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีด้วย ราคาย่อมเยากินได้ทุกวันทำได้หลายเมนู อร่อยได้ไม่เบื่อเหมาะกับทุกเพศทุกวัย มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพง่ายๆ ด้วยการกินไข่ทุกวัน หนึ่งถึงสอง ฟอง ได้สุขภาพดีไม่เสี่ยงแน่นอน Health Life ที เอช อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากช่องเรา